สวัสดีครับวันนี้กลับมาเจอกับปีโป้โกฟีอีกครั้งนะครับวันนี้ก่อนเปดิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเราจะมาแข่งแบบอุ่นเครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะเปะดิดฤดูกาลวันนี้ก็มาครับติดตามชมกันได้ครับสำหรับผมปีโป้โกฟีนะครับคือผมต้องทำให้ได้กับเมนูนะครับ ต้องเจ็ดประตูแล้วครับแล้วก็อาร์เอสินะครับเดตติ้งของทสี่ขึ้นนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับโอ้โเครื่องนัดแรกนะครับเจอกับทีมอะไรวะซิตี้ฟุตบอลคลับอ่ะผมก็ไม่ค่อยอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยคล่องนะครับ ไปแล้วชมกันเลยชมกันได้ผมรารได้มาครับนี่ตัวของผมนะครับดูต,ตลกไหมครับเล่นเป็นศูนย์หน้าเลยครับวันนี้โอ้โหรู้นีเล่นปีกเลยครับเป็นปีกขวา Oh, this is the start ma of this pre-season tournament, and it's the first group stage of fish these days, so much different to my day. Much more interest and scrutiny on the players. This is then the Manchester United lineup. Well, well, the the this way, Alan? Yeah, such a popular system, 4-2-3-1. It gives you a lot of stability, and if you're four, as you might describe them, good players. It's a really potent this, this. system. Oh, right, they well, If you look at the coaching, this man, they Oh, he's oh like that, he's caught he's caught square to his man there. Paul. Now this should be pretty straightforward for Manchester United. Oh, don't step there. do they're for the red. The fresh face in the side today, Memphis, a new start for him today. Yeah, and he'll give them a, a bit of pace on the flanks. He's uh, a very good player, as he showed at PSV. If we're looking for energy in midfield, which I think the manager is. <that> and what we've down been been a new signing today with that in mind. I guess. <that yeah, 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 yeah. It looks oh, i He is a creative player as well. โอ้โหผมเสียบอลเองครับขอโทษด้วยขอโทษแค่แรกอะเปมาครับผมมาแล้วแต่วันนี้โอ้โหโดนเบียดนิดเดียวนะครับโดนเบียดไปเฟรแช็ปแมนต้องดูนะครับฟอร์มเป็นยังไงบ้างครับมาเป็นอย่้าง โดนบุกอยู่ฝั่งเดียวแลยวันนี้แมนยูหน้า <inter ception S 2> ลำหน้าอย่าไปดิไปัส่งไหเซเรนเลเนครับชว์คาราา wasteful pass โอ้โหต, <c oughs> ติดเดลิบินส่งติดนิดเดียวครับ Back to him again. Well, he saw the guy could switch to the, the well. and it's going to be his throw here. That's a quick reaction from the thrower. Game on again. Definitely a throw-in there. Love night. Throw-in to come. <laughs> Pereira. Uh, oh, the, uh, the Maya just a little bit of goal kick. Alan Smith, I know you're oh a big fan of Petr Cech, oh, the, Petr the goalkeeper, Cech <laughs> Cech but here's some news for you. Cech has signed for, for Arsenal. Cech. Well, he is a good player, and for me, well worth the, what, about £25 million pound transfer fee. Petr United trying Cech to get down Arsenal. to their game, to business as usual.

ล้ำหน้าไปยืนไปยืนกางมุงรองกันก็ล้ำดิเพิ่นสูงนะเคนโรนีคาร่าโอ,อ้โหโดนเบียดอีกแล้ว โอ้ฟาวฟาวฟาวฟาง่ายมากเลยคับเกมนี้อันนี้แมนยูกังแขงความบออยู่นะครับ ่งกันไปส่งกันมาผมก็พยายามหาช่องแล้วอะไรล้ำหน้าโหเมนฟิตเมนฟิตโอ้เมนฟิตเสียเบอร์สองครับผมไปแย่งเบอร์เจ็ดมาจากเมนฟิตได้ไปแล้วเสมอกับครึ่งแรกวอร์มยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับผม

โอ้โหความเร็วผมสู้ไปได้แล้วตอนน,ตอนนี้ยังไม่เก่งครับตอนนี้ยังไม่เก่งครับโอนไปติ a ห s วอ s ก f u l b ดหัวนะ โดินมาเนี่ประตูกอล์บตายครับเล่นอะไรกับเนี่ยดาเมียดาเมียรูตรงนี้ครับโอ้โหสกิลสกิลเฮอะไรครับเนี่ยไปครับไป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 ส่งยาวไปนิดนึงครับ

เรียบร้อยครับโอ้โหเอเดรายิงครับสุดยอดเลยครับอังเรเอเดราครับตัวนี้เนาะก็ดีใจกับเขาเขาไปกับเขาด้วยครับดีใจเราไม่อะไรไม่ได้ยิงอะไรเลยครับลงมาฟันกาวลงมาใช้แต่ผลงานนี้เอเดราลงมาโดนสูง up in Aaron Moy So let's have a look at the possession stats on the screen now. There they are. Yeah, very close. I think we could probably tell that without even looking at the figures. Not much to split these two sides. Chris Smalling. We know the

n ตับมันได้ยังเอ s ต้อย่าย่งกันดีโอ้ยได้โยนมาเลยนี้มาเมนฟิตเมนฟิตโอ้โหสน,นสกัดออกไปได้ก่อนนะมาครับไปครับโอ้โหผมออกแล้วครับในวันนี้ลงม,มาสิเอลลงมาผม,มดงเป็นตัวออกครับ